ม้ากับคนเลี้ยงม้า ชายเลี้ยงม้าผู้หนึ่ง ได้ถูกว่าจ้างให้ไปดูแลม้าตัวหนึ่งในบ้านของเศรษฐี ในตอนแรก เขาก็ดูแลม้าเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการแปรงขนและขัดถูตัวม้าอย่างสะอาดทุกวัน ทั้งยังนำพืชพันธุ์ธัญญาหารอย่างดีที่สุดมาเป็นอาหารให้กับเจ้าม้าครบทุกมื้อด้วย ทำให้ม้ามีสุขภาพแข็งแรง และมีขนที่สวยงาม แต่ต่อมา เขาก็เริ่มคิดคดโกง โดยการแอบนำอาหารของม้าไปขาย ทำให้เขาค่อยๆมีเงินเก็บมากขึ้น ขณะที่ม้าก็เริ่มผอมโซ เพราะไม่ได้รับอาหารเหมือนเช่นเคย เมื่อเวลาผ่านไป เศรษฐีสังเกตว่าม้าของเขาดูซูบผอมลงทุกที ไม่สวยงามและองอาจเหมือนเช่นแต่ก่อน เขาจึงเรียกชายเลี้ยงม้าไปตักเตือน แต่ชายเลี้ยงม้าก็ไม่ฟัง และยังแอบนำเอาอาหารม้าไปขายเหมือนเดิม วันหนึ่ง ม้าจึงพูดกับชายเลี้ยงม้าว่า
ถ้าท่านยังอยากทำงานและกินอยู่อย่างสุขสบายที่นี่ ท่านก็ควรให้อาหารข้าเพิ่มขึ้นจะดีกว่า ก่อนที่ข้าจะเปิดโปงความชั่วและความคดโกงของท่าน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน